ระบบเครื่องมือออนไลน์ ไอ ที เนี่ยมีข้อจำกัดเยอะหนึ่งคุณต้องมีอุปกรณ์ค่ะ อุปกรณ์นี้มีหลากหลาย คุณต้องมีเงินทุนที่จะซื้อ ถ้าไม่มีเงินทุนจะซื้ออันนี้เป็นข้อยากเลย ถ้าไม่มีตัวอุปกรณ์เหล่านี้คุณก็ทำอะไรไม่ได้ มีอุปกรณ์ยังไม่พอค่ะ ระบบโทรสื่อสารคมนาคมในประเทศของคุณเป็นไง สี่จี สามจี ห้าจี หรือว่า
ไม่ใช่ว่าสัญญาณมันติดขัดอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ สัญญาณไม่ดีคุณไปอยู่เนี่ยรับรองต่อให้คุณมีเครื่องมือพร้อม ไม่มีสัญญาณก็ทำอะไรไม่ได้
อา
ข้อที่ดีข้อที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือว่าข้อจำกัดข้อหนึ่งก็คือ ถ้าตัวคุณซื้อของมาแล้วคุณใช้ไม่เป็น เข้าไม่ได้ไม่รู้อะไรเนี่ย
อืม
คุณจะทำประโยชน์อะไรของมันไม่ได้เลย หรือแม้กระทั่งคุณรู้แล้ว คุณมีความชำนาญแล้ว คุณเข้าใจว่าเครื่องมือนี้ต้องทำยังไง รู้ระบบมันทั้งภาษาอังกฤษทั้งภาษาไทยในการที่จะเข้านะคะ หรือว่าเทคนิคการเข้าคุณต้องรู้เรื่อง media literacy หลายคำพูดเนี่ยจะปรากฏขึ้นเยอะมากในเรื่องของทางสุขภาพ
ครับ
เพราะว่าคนที่อยู่ในระบบออนไลน์น่ะมักจะมีปัญหาหลายเรื่องนะคะ เรายังไม่พูดถึงเด็กอย่างเดียวพูดถึงทั่วๆไปนะคะ คนที่อยู่ในระบบออนไลน์นานๆจะมีปัญหาเชิงสุขภาพก็คือเหนื่อยหน่ายเฉอะแฉะก็คือนั่งอยู่ในกล้องทั้งวันเขาไม่ได้ทำอะไรเลยเขาจะมีความชักช้าชื้อช้าอยู่เพราะว่าเขา
อืม
search ข้อมูลได้เร็วแต่เวลาทำอะไรอย่างอื่นนะเขาก็จะไม่อาจจะไม่ค่อยสนใจ
ครับ
นะคะ อันที่สองก็คือสุขภาพอ้วนค่ะ เพราะว่านั่งนานๆแล้วไม่เคยมี
เราไม่ได้ออกกำลังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
เอ่อ physical activity อะไรเลย อันที่สามเขามักจะคิดว่าโลกของอินเทอร์เน็ตหรือโลกของออนไลน์เนี่ยเป็นโลกแห่งความจริง จริงๆแล้วมันเป็นโลกทั้งหลอกทั้งจริงนะคะ เพราะฉะนั้นการมี media literacy มันจะเป็นข้อมูลหนึ่งที่จะทำให้คุณตัดสินใจว่าคุณจะเลือกใช้อย่างไรให้เหมาะสม เช่นกันค่ะ เวลาผู้ใหญ่ พ่อแม่ดิฉันอาจจะบอกว่าผู้ดูแลเด็กที่จะต้องมาดูเด็กทางด้านการเรียนออนไลน์ต้องพึงต้องจะต้องรู้ในข้อจำกัดเหล่านี้ว่าคุณพร้อมหรือยัง
อา
และข้อสำคัญคุณต้องปรับตัวเองและก็ปรับใจด้วยนะคะ อย่าปรับตัวอย่างเดียว ปรับตัวคุณซื้อให้ แต่คุณไม่ปรับใจในการที่จะเป็นพี่พี่เลี้ยงดิฉันอาจจะแบบว่าเป็น facilitator ก็คือผู้ผู้ผู้ support ผู้เกื้อหนุนกับเด็ก
มุมของแม่มากกว่า
ครับ
พี่มองว่าในในเรื่องที่เด็กๆจะสามารถที่จะเรียนรู้ในช่วงเวลาแบบนี้จริงๆเป็นเรื่องยาก
ครับ
แล้วถ้ามองในมุมของครูจริงๆเราทราบอยู่แล้วว่าครูแต่ละคนเนี่ยจะสามารถจัดชั้นเรียนให้มันมี participation คือการโต้ตอบระหว่างกัน
อา
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเชื่อว่าออนไลน์ยังคงจัดการได้ค่อนข้างยาก
อืม
นะคะ แต่ถ้าสมมุติวันนี้เราคงปฏิเสธไม่ได้ เราต้องออนไลน์แล้วล่ะ จะมากจะน้อยแล้วแต่บางโรงเรียนเริ่มจัดค่ะให้มีแบบเหมือนกับว่าออนไลน์สองวัน แล้วก็ออฟไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าออนไลน์แยกเป็นสองประเด็น คือถ้าสมมุติว่าลูกเราอยู่ในช่วงโตหน่อย คือเป็น Gen Z คือวันนี้ก็คือเกินกว่า สิบ ขวบขึ้นไป
ครับ
นะคะ ถามว่าพ่อแม่สอนได้ไหม อันนี้ตอบเลยในฐานะที่แบบเป็นแม่ของลูกมือใหม่ทุกปีที่ลูกขึ้นชั้น
<chuckles>
ลูกเราโตขึ้นเราสอนไม่ได้อะค่ะ
ครับ
วันหนึ่งลูกแบบว่าแม่อันนี้โลปิตานทำยังไง
อา
แม่ช่วยหมุนแบบ simple harmonic ให้ดูหน่อย
โอ้โฮ
คือแค่ฟังชื่อก็ เคยเรียนนะคะเคยเรียนเพียงแต่ว่าพอมาถึงวันนี้บางคนอาจจะบอกอ้าวแม่เป็นอาจารย์นี่สอนได้ตอบเลยค่ะ
<chuckles> ครับ
ว่าจริงๆต่อให้เป็นอาจารย์ก็สอนไม่ได้
อืม
เพราะจริงๆแล้วเราอาจจะลืมไปแล้ว บอกได้แค่ว่าวันนี้ถ้าลูกต้องเรียนออนไลน์ก็คือขึ้นกับความสัมพันธ์ของแม่กับลูกพ่อกับลูกแล้วล่ะ
ครับ
มันคือกำลังใจมากกว่าค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าลูกโตแล้วเนี่ยอย่างผมตอนนี้ลูกเข้าม สี่
อืม
ตอนนี้สิ่งที่ต้องเตรียมไว้ก็คือเอ่อคุณพ่อคุณแม่มีสามอย่างครับ ก็คือต้องต้องอาจจะต้องนั่งอยู่กับลูกด้วยนะครับเป็นเป็นเพื่อน
ครับ อืม
อาจจะต้องเป็นคือหมายถึงว่าช่วยช่วย อาจจะช่วยนั่งเป็นเพื่อนแหละนั่งกับลูกว่าเป็นยังไงบ้างเป็นที่ปรึกษากับลูก อาจจะช่วยบ้างได้ว่าเฮ้ยอันนี้พ่อแม่ไม่รู้นะเดี๋ยวไปช่วยหาให้
อืม ครับ
อันที่สามเป็นฝ่ายกองหนุนฮะสนับสนุนอาจจะต้องมีอ่ะหิวไหมลูกกินขนมไหมลูกอ่ะโอเคเหนื่อยอ่ะเอาหมอนไหมอ่ะคือคือคือผมต้องทำอะไร
อันนี้สำคัญนะครับ <chuckles>
พี่เรียนกลอง
มากขึ้นคงต้องไปฮะต้องมีต้องคลุกคลีกับลูกให้มากขึ้น
อืม
นะครับ ก็คือผมคิดว่ามันก็น่าจะเป็นเรื่องดีนะครับว่าเด็กๆได้มีโอกาสได้อยู่กับพ่อแม่ แต่ตอนนี้พ่อแม่ต้องต้องทำแบบนี้ครับ ที่ปรึกษากองหนุนเป็นเพื่อน
อ๋อ
เออนะครับ อยู่กับลูกหน้าจอออนไลน์เผลอๆเราเฮ้ยเรื่องนี้เราไม่เคยเรียน เออ เราได้เรียนด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าลูกเล็ก ๆ ตอนนี้ผมว่าต้องพึ่งโรงเรียนด้วยครับ ผมเห็นบางโรงเรียนก็มีคุณครูมาเต้นด้วยนะครับอ่ามีฝนเทลงมาฝนเทลงมาโอ้นักเรียน
อืม เออ เรายังอยากดูเลยนะครับพี่โจ้
เออเออของเซนต์คาเบรียลครับผมเห็นเพราะว่าผมเป็นศิษย์เก่าเซนต์คาเบรียล
อืม อ๋อครับ
อ่าเขามีแบบมีครูใส่หน้ากงหน้ากากเป็นการ์ตงการ์ตูนโอ้โหเด็กสนุกกันใหญ่ชอบเห็นเห็นหน้าคุณครูแบบเป็นตัวการ์ตูนนะฮะคืออันนี้
ครับ อืม
โรงเรียน support ด้วย
ครับ
เอ่อที่บ้านเขา support ด้วยช่วยๆกันเพราะว่าผมว่าถ้าจะให้เด็กนั่งเรียนอ้าวไปไปนั่งเรียนคนเดียวเลย
อืม อา
ผมว่าไม่ได้ผลนะยิ่งเป็นเด็กเล็กเห็นอย่างที่เห็นแบบมีหลับมีอะไรแบบ
อืม
เออลำบาก
ครับ
นะครับสมาธิเด็กผมว่าอยู่เต็มที่ก็ครึ่งชั่วโมงมั้งครับเด็กเล็กๆนะฮะถึงเวลาก็ไม่เอาแล้วอ่าคุณครูบอกว่าส่งเสียงหน่อยใช่ไหมฮะเหมือนที่ที่เขาจะมีแซวกันคุณครูถ้าเกิดว่าเป็นสมัยก่อนว่าเงียบๆหน่อยนะไม่คุยไม่คุยไม่คุยเฮ้ยส่งเสียงหน่อยสิคุยกันหน่อยดิเอ้าพูดมาหน่อยดิเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเด็กจะได้มีส่วนร่วมด้วยเออกลายเป็นว่ามันเปลี่ยนไปหมดเลยในยุคนี้ฮะ
ครับ <laughs> อื ม ครับ
พ่อแม่อันที่หนึ่งนะคะ จะต้องบริหารเวลาให้ได้ นะคะ เวลาทำงานของท่านท่านก็ต้องทำมาหากินเพื่อเอาเงินมาให้ลูก แล้วลูกอ่ะอย่างไรก็ตามต้องบริหารเวลาให้ดีนะชั่งน้ำหนักให้ดีว่าช่วงไหนดิฉันเชื่อว่าการเรียนออนไลน์เราคงไม่ได้จับลูกไปนั่งเรียนแปดชั่วโมง นะคะ เมื่อ เมื่อเราชั่งน้ำหนัก balance เวลาให้ได้ balance เวลาเนี่ยจะเป็นข้อสำคัญเลยทั้งเวลาลูกกับเวลาเราเนี่ย balance เวลาได้แล้วชวนลูกมาคุยกัน ลูกเล็กๆเนี่ยเขายังไม่สามารถรู้เหตุผล แต่เขาควรรู้ว่าทำไมช่วงนี้เขาต้องเรียนออนไลน์ ส่วนเด็กโตเนี่ยเขามีเป้าหมายละเขามีความชัดเจน สิ่งเหล่านี้เนี่ยเขามีความรู้ด้วยมีความถนัดด้วย เขาก็จะรู้ว่าช่องทางออนไลน์จะไปช่วยเขาในเป้าหมายของการเรียนยังไงในอนาคต และเป้าหมายความหวัง เพราะฉะนั้นต้องชี้แจงให้ทั้งกลุ่มเด็กเล็กเด็กโตเข้าใจว่า ออนไลน์ช่วงนี้ใช้เพื่ออะไร เพราะเราพบอย่างนี้ค่ะ เด็กใช้ระบบออนไลน์ไม่ใช่เพื่อการศึกษาค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่ใช้เพื่อ entertainment หนึ่งดูหนังเล่นเกม แชท ถามจริงๆไปถามลูกเราเลยใช้ออนไลน์ระบบออนไลน์หรืออินเทอร์เน็ตหรืออะไรเนี่ยเพื่อการศึกษามันเขาจะหัวเราะคิกๆมาเลยเออนิดหน่อยค่ะ แต่จริงๆไม่มีนิดหน่อยคือ entertain อย่างเดียว เพราะนั้นเด็กจึงกลายเป็นเหยื่อนะคะ เพราะนั้นต้องคุยให้ชัดเจนว่าช่วงนี้ลูกต้องเรียนและใช้เครื่องมือนี้ เรามาจัดตารางเรียนด้วยกัน เด็กโตนี่จัดตารางเรียนกับเขาว่าเขาต้องการตารางเรียนแบบไหนเพื่ออะไร เพื่ออะไรในแต่ละช่อง ส่วนเด็กเล็กเราต้องรู้ตารางเรียนของเขาว่าคุณครูกำหนดมาอะไร
อืม
นะคะ อันนี้แหละเราไปคุยกันแล้วในแต่ละวันก็มาดูซิว่าสิ่งที่เขาเรียนเนี่ย เขาได้อะไร เด็กโตคุยเลยว่าวันนี้เขาสำเร็จกี่เรื่อง ไม่สำเร็จกี่เรื่องเพราะอะไร ไม่สำเร็จเพราะอะไร ไม่สำเร็จไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่ต้องมาทบทวนว่าที่ลูกไม่สำเร็จเพราะอะไร มัวแต่กินขนมหรือเปล่า
เออ
อะไรอย่างเงี้ยมัวแต่อะไรหรือเปล่า ส่วนเด็กเล็กกลับมาคุยกันว่าอันนี้หนูรู้สึกยังไง
เออ
หนูทำไมไม่ชอบ หนูทำไมหนูไม่นั่งเรียนอะไรอย่างนี้
อืม อืม
หรือว่าหนูทำไมทำหน้าซึมเศร้าหรือหนูนอนไม่พอ
อืม
หรือว่าทำไมตรงนี้หนูให้แม่ทำเพราะอะไร อันนี้คือการทบทวน เราทบทวนเขาเราจะได้รู้ว่าจุดอ่อนเขามีอะไรจุดแข็งเขาอะไร
ครับ
ลบจุดอ่อนสร้างจุดแข็งทั้งเด็กเล็กเด็กโต ข้อสำคัญระบบออนไลน์ต้องจัดสิ่งแวดล้อมค่ะ
อืม
คุณไปจัดในห้องนอนและให้ลูกนอนเรียน ก็จบละค่ะ ในระบบโรงเรียนมีระบบห้องนอนให้ลูกคุณนอนเรียนเหรอคะไม่ละค่ะ เป็นโต๊ะเรียนเป็นคลาส ในระบบโรงเรียนทำไมลูกทำได้ง่ายก็เพราะว่าเขามีเพื่อนมีครูอยู่เขาทำตามด้วยกัน
เออ เออ
ถ้าคุณปล่อยเด็กเล็กไปนั่งออนไลน์คนเดียวล่ะ เด็กเล็กหกขวบมี attention มีความสนใจอยู่ประมาณไม่เกินสิบสองนาที เขาก็จะเริ่มเลื้อยแล้วค่ะ
อืม
แต่ถ้าคุณไปจัดสถานที่เรียนเป็นห้องนอน เขาก็เตรียมผ้าห่มหมอนมาเลยบวกตุ๊กตา เพราะฉะนั้นสถานที่สิ่งแวดล้อมต้องเหมาะสม ความว่าเหมาะสมหมายถึงว่าเครื่องมือพร้อมแล้ว สิ่งแวดล้อมนั้นต้องไม่มีสิ่งเร้าที่จะทำให้เขาเนี่ยวอกแวก
ครับ
เพราะว่าตัวตัวเครื่องกับตัวคนแค่คนสองคนเนี่ย ก็จะบางคือหมายดิฉันไม่อยากพูดว่าบังคับจะจะจะควบคุมเขาอยู่ได้ยากในเด็กเล็กส่วนเด็กโตนี่ไม่ไม่ยากค่ะ
อืม
เด็กโตจะมีสมาธิอยู่ แต่ก็ไม่น่าจะเกินสองชั่วโมง เพราะฉะนั้นในช่วงของการเบรก คุณอาจจะต้องเบรกด้วยหลาย ๆ วิธี เบรกด้วยให้เขาไปทำกิจกรรมอย่างอื่นใช่ไหมคะแต่เขาช่วงนี้อยู่บ้านกับคุณทำงานบ้านได้ไหมปลูกผักเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
รีแลกซ์ชั่วโมงนึงกลับมาเรียนใหม่ ไม่ relax อาจจะต้องไปหยิบหนังสือที่มันเป็นกระดาษมาอ่าน
ครับ
อาจจะต้องมีกิจกรรมที่คุณครูมอบหมายแล้ว เช่น คุณครูมอบหมายการบ้านให้ไปวาดรูป มาวาดรูปค้นคว้า ค้นคว้าจากรอบตัว ค้นคว้าจากประสบการณ์ อันนี้เป็นความจำเป็นนะคะ ข้อสำคัญอย่างหนึ่ง นอกจากการทบทวนตัว คุณพ่อคุณแม่ที่บอกว่าอยากจะรู้ว่ากุญแจที่ไขไปแล้วลงล็อก ก็คือการทบทวนอันนี้ด้วยกันค่ะ
โอ้
เปิดฟังเขาให้เยอะ พยายามถามเขาว่า what and why อะไรเหรอลูก ทำไมคะ แต่อย่าอย่าไปถามว่าทำไมไม่ และทำหน้าด้วยทำไมลูกไม่ จบเลยค่ะ ก็ก็อย่างนี้ค่ะ แต่ลูกเราจะต้องเปิดหูฟังให้เยอะว่าเขาอธิบายเราว่าอะไรที่ทำให้เขาชอบอะไรที่ไม่ชอบ เขารู้สึกกับเรื่องนี้ยังไง เขารู้สึกชอบยังไงเขาเราเป็นคนแค่ support แต่เราไม่ใช่คนแก้ปัญหาเขา เราต้องให้ข้อมูลเพื่อให้ลูกเราเอากุญแจที่ถูกดอกไปเสียบและไขปัญหานี้ออก
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นการทบทวนจึงเป็นสิ่งสำคัญ นอกจากนี้การสร้างความภาคภูมิใจที่ฉันบอกแล้วว่าคุณต้องทำให้เขามี self-esteem ลูกทำการบ้านได้ดีเก่งมากเลยลูก หนูเห็นไหมว่ามันไม่ยากสำหรับลูกเลย ยอดเยี่ยมค่ะ อันนี้เจ๋งมาก เจ๋งสำหรับเรา ถ้าเกิดคนอื่นว่าไม่เจ๋งก็ไม่สนใจ เพราะว่าเจ๋งของเราเรา การให้รางวัลไม่ใช่หมายถึงการให้สิ่งของ แค่คุณพูดในคำว่าเยี่ยมดี เจ๋ง ลูกก็เบิกบานละ หรือยิ้ม โอ้รูปนี้พ่อชอบมากเลย เดี๋ยวพ่อเอาไปใส่กรอบนะ มันมีค่ามากกว่ารางวัลที่ได้รับอีกนะคะ และอันนี้จะสร้าง self-esteem
ครับ
แล้วก็ถ้าคุณให้ขนมบ่อยก็ระวังอ้วนนะคะ บวกฟันผุดิฉันจริงๆแล้วอ่ะดิฉันอยากเชียร์พ่อแม่ว่าขนมให้ได้ของที่เขาชอบให้ได้นะคะ เงินให้ได้ แต่การให้ต้องอยู่บนเงื่อนไขของการที่เขาทำอะไรแล้วเก่งดีมีสุข
อืม
หมายถึงว่าเขาทำอะไรแล้วเขาภาคภูมิใจของเขาเขาทำอะไรเขาแก้ปัญหาของเขาได้นะคะ
ครับ
เขาพอใจ เขาพอใจและเคารพคนอื่น หมายถึงว่ารับผิดชอบต่อส่วนตัวและรับผิดชอบสังคมได้ เราก็ให้รางวัลได้
พ่อเป็นแม่เป็นครูเรามาเป็นเพื่อนเป็นที่ปรึกษาเป็นกองหนุนให้ลูก happy เรียนออนไลน์ได้นั่นเองนะครับ เด็กไม่ค่อยมีสมาธิในการเรียนออนไลน์ที่บ้านครับทำยังไงดีค่ะอันนี้เป็นคุณแม่แน่เลยถามมาลูกไม่ค่อยมีสมาธิท่านไหนอยากจะช่วยได้บ้างครับ
ระหว่างที่ครูสอนอยู่หน้าจอค่ะ พ่อแม่อาจจะกลุ้มใจเนาะมีแบบลูกนอนสลบหลับอยู่แบบไม่เรียนเบื่อ โอ้ยอยากจะกินขนมเวลานี้ มันปวดใจพ่อแม่ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำได้คือกลับมองไปว่าเป็นเรื่องดีค่ะ เพราะว่าจะทำให้เราได้รู้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยลูกของเรากำลังเรียนอะไร
พ่อแม่ต้องช่วยแล้วล่ะครับต้องช่วยกันคุณครูอยู่ที่โรงเรียนช่วยไม่ไหวแล้วครับนะครับก็อย่างมากก็กวักมือลูกเอ่อเอ่อลูกศิษย์มามาหน้าจอหน่อยแต่ตอนนี้พ่อแม่ต้องช่วยฮะโดยเฉพาะเด็กยิ่งเด็กเล็กๆนะที่ผมบอกสามข้อฮะเพื่อนที่ปรึกษากองหนุน
ครับ
นะครับคอยช่วยคอยช่วยลูกแล้วก็อีกเรื่องนึงอันนี้อันนี้เสริมเข้ามาเพราะว่าเอ่อ ภรรยาผมนั่งสมาธิ เออ ก็ ก็บางทีก็ชวนคุณลูก อ่า นั่งสมาธิด้วย
ตั้งแต่กี่ขวบครับลูกนั่งสมาธิเนี่ย
เอ่อ เด็กๆเลยฮะ ช่วงเด็กๆ ลูกคน ลูกคนเล็กอะนะฮะ แล้วก็มีพาไปเข้าค่ายด้วยฮะ
อืม อ๋อ
พาไปเข้าค่าย
เออ
ค่ายสมาธิ
ไม่มีสมาธิแล้วก็สมาธิของเขาที่จะอยู่นิ่งๆอ่ะไม่เกินสองเท่าของอายุแน่นอน
อ
สั้นมากใช่ไหมคะสั้นมากเพราะฉะนั้นจะไปคาดหวังว่านั่นก็ก็ก็ไม่ควรนะคะ
ืม ครับ
อันอีกอันนึงก็คือว่าปัจจัยอะไรที่ที่ทำให้เขามีสมาธิสั้นมาตลอด
อืม
คุณให้มือถือแต่เล็กหรือเปล่า
อ๋อนั่นไงมือถือเป็นพี่เลี้ยงมาตลอดหรือเปล่า
คุณปล่อยให้มือถือแต่เล็กคุณลองทบทวนต้องทบทวนตัวเองนะคะว่าจุดอ่อนตัวเองของการเลี้ยงดูเขามาเป็นยังไง
เออ ครับ อื
มาเป็นยังไงอย่าโทษแต่เด็กอย่างเดียวว่าไม่มีและช่วงเวลานั้นนะคุณอยู่กับเขาไหมหรือคุณจัดบรรยากาศการเรียนแหมน่านอนจังเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งเหล่านี้อาจจะต้องทบทวนใหม่หมดว่าการที่ลูกเราไม่มีสมาธิอ่ะ
ม
มาจากอะไร
ครับ
นะคะการสร้างสมาธิพี่โจได้บอกแล้วนั่งนั่งเอ้ยเอ้ยการการมีสมาธิก็คืออาจจะพาไปนั่งสมาธิได้มีหลายอย่างที่ทำให้ลูกมีสมาธินะคะต้องดูว่าลูกชอบอะไร
อืม ครับ
สมมติลูกบอกว่าลูกชอบระบายสีมากเลยอ่าไประบายเลย
อ๋อ
ปล่อยให้ไประบายเวลาเขาระบายสีเนี่ยเขาจะมีสมาธิไหมคะไม่ว่ารูปอะไรคุณก็ต้องอย่าไปเบลมเขานะอ่าแต่แม่ให้หนูระบายสีได้แค่ครึ่งชั่วโมงนะ
อืม อื
อ่า
ม
เออหรือบางคนจะมีสมาธิแม่หนูว่าชอบไปปลูกต้นไม้หรือไปนั่งดูป่าไปเลยไปนั่งดูป่าเสร็จกลับมาเล่าให้แม่ฟังว่าครึ่งชั่วโมงดูป่าแล้วได้อะไร ถูกไหมคะอันนี้คือการเรียนรู้ป่ะคะมีสมาธิไหมคะก็เขาชอบไงแล้วจากที่เขาใช้เวลาอยู่กับสิ่งที่เขารักนานๆคือการสร้างสมาธิ
มีครับ อืม ครับ เออ
นะคะเขาอาจจะไม่ชอบออนไลน์ช่วงนั้นเพราะว่าครูก็ไม่สนุกอะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่ก็ไม่อยู่เอาละแล้วพอดีจังหวะหรือว่าเขาเคยผ่านกระบวนการที่ถูกเลี้ยงดูมา
ครับ
มาอีกอย่างแต่ว่ากระบวนการที่ผ่านมาไม่ใช่สิ่งเลวร้ายที่เราแก้ไขไม่ได้นะคุณแม่ต้องตั้งคุณพ่อคุณแม่ต้องตั้งอันนี้ใหม่
ครับ
แก้ไขได้ทุกเรื่องปรับได้ปรับปรับด้วยการหาจุดอ่อนแล้วก็เสริมจุดแข็ง
อืม
ค่อยๆปรับใช้เวลาทำใจ ร่มๆ
<laughs>
ดีค่ะ เพราะว่าจะทำให้เราได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยลูกของเรากำลังเรียนอะไร อยู่นิดเดียวอะค่ะคือคุณพ่อคุณแม่
ครับ
มีสติและอดทนกับเวลานั้นได้หรือเปล่า
ครับ
บางทีเรารู้สึกว่าเอ้ยลูกควรจะนั่งเรียนนะ
อา
จะได้แบบได้รับความรู้มา แต่ถ้าเราฟังดีๆอะความรู้ที่คุณครูสอนอะถ้าเราแบบว่าฟังซะหน่อย ถ้าเป็นเด็กน้อยๆเนาะ
อืม
จริงๆคุณพ่อคุณแม่ไปสอดแทรกบางช่วงเวลาเขาอาจจะพร้อมในการเรียนมากกว่าที่เรียนกับคุณครูด้วยซ้ำแล้วเขาอาจจะจำได้ดีกว่านะคะ เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่อยากได้ทั้งหมด
อืม
แต่ว่ามันไม่ง่ายที่จะทำได้
ใช่ มันไม่ง่ายเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วแต่พี่เชื่อว่าจริงๆเป้าหมายของทุกครอบครัวมีเป้าหมายไม่เหมือนกัน
ครับ
อย่างของส่วนตัวค่ะ เป้าหมายตั้งแต่แบบว่าเริ่มมีลูกเราบอกว่าเป้าหมายในชีวิตคือการมีลูกนะคะ ดังนั้นเนี่ยความสุขของลูกคือเรื่องที่มีความสำคัญมากที่สุด
ครับ
ดังนั้นของพี่อาจจะย้อนทางเนาะเอ่อเก่งดีมีความสุขก็อาจจะมีความสุข
อืม
เก่งบ้างดีบ้าง แต่ทุกมุมมันไม่เคยขึ้นพร้อมกันนะคะ
ครับ
ค่ะทุกทุกมุมขึ้นอยู่กับจังหวะขึ้นอยู่กับเวลาว่าเราอยากให้เขาเป็นยังไง แต่เริ่มต้นเล็กๆเนี่ยอย่างแรกเลยต้องมีความสุข มีความสุขทั้งที่บ้าน มีความสุขทั้งที่การไปโรงเรียน และตอนนี้ก็ต้องมีความสุขตอนที่อยู่ที่บ้านและเรียนหนังสือด้วย ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องยากนิดหน่อย
ครับ
นะคะถามว่าทั้งสามอย่างเกิดขึ้นได้พร้อมๆกันขึ้นได้ทุกมุมไหมเชื่อว่าจริงๆทุกจังหวะชีวิตของเราเอง ย้อนกลับมาเราเองก็ได้ค่ะไม่ต้องเป็นแบบเด็กๆถามว่าเรามีความสุขตลอดเวลาไหมคะอาจารย์
ก็ไม่นะครับผม
ใช่ไหมคะ
มันก็มีบางช่วงที่ทุกข์เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะถามว่าเราเป็นคนดีแบบดีขาวสะอาดร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีข้อด่างพร้อยจริงๆก็ไม่ใช่ และเก่งก็ไม่ใช่ว่าเราจะสามารถเก่งได้ทุกเรื่อง
ครับ
ค่ะเชื่อว่าจริงๆพ่อแม่ควรที่จะต้องคือคงอยากได้ทั้งหมดค่ะแต่อาจจะไม่ได้ทั้งหมด
อืม
แต่ว่าเราให้ความสำคัญกับเรื่องไหนในเวลาไหนมากกว่า ถ้าเป็นเด็กน้อยๆวันนี้บอกว่าพ่อแม่กำลังกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนหนังสือ
อืม
บอกว่าเรียนหนังสือเยอะพอสมควรบอกว่าจริงๆเรียนหนังสือไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิต
ครับ
อย่ากังวลใจเกี่ยวกับเรื่องการเรียนออนไลน์แล้วจะไม่ได้ความรู้เดี๋ยวจะสอบไม่ได้ไม่ทันเชื่อว่าจริงๆเด็กทุกคนเป็นอัจฉริยภาพนะคะ
พ่อแม่ทุกคนก็ตั้งความหวังไว้กับลูกแหละครับว่าอยากให้ลูกเป็นแต่จริงๆแล้วลูกไม่จำเป็นต้องเป็นแบบที่พ่อแม่เป็นก็ได้
ครับ ครับ
บางคนแบบโอ้โหพ่อแม่เป็นหมอบอกว่าลูกก็ต้องเป็นหมอ อันนี้ผมว่าสร้างความกดดันให้ลูกมากกว่า
ครับ
ผมอย่างอย่างที่บ้านผมเองเนี่ยก็คือค่อยๆหาเขาให้เขาเพราะว่าตอนเด็กๆเขาไม่รู้หรอกว่าเขาอยากเป็นอะไร
อืม
เอออย่างคนโตกับคนกลางตอนแรกก็อ่ะผมชอบฟุตบอลไงฮะ
ค่ะ
ก็จับเขาไปเรียนบอลอ่ะสักพักหนึ่งเขาบอกว่าเขาไม่ไม่ชอบอ่ะโอเคเรียนไปปีสองปี เล่นดีไหมดีนะเออคนกลางเล่นดีมากก็บอกไม่เอาแล้วเออก็ต้องหาเขาใหม่ว่าเขาเขาอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรคือ เราค่อยๆหาให้เขาอ่ะอยากลองทำไอ้นี่ไหมทำไอ้นี่ไหมอย่างคนโตตอนแรกก็คือกีฬาก็เขาไม่ชอบอ่าดนตรีเขาก็ไม่ชอบไปมาไปค้นเจอว่าอ๋อเขาชอบเลขชอบคณิตศาสตร์ชอบเรียนคณิตศาสตร์มากๆคือแบบว่าคะแนน top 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 ตลอดคือตอนตอนป ห้าถึงป หกอะไรไม่รู้เลยพอมมหนึ่งพอขึ้นมหนึ่งเนี่ยถึงรู้ว่าคะแนนเขาดีมากจนทั้งแบบก็ให้เขาเรียนแต่ว่าไม่ได้เรียนเยอะนะครับแล้วก็พอมสี่ก็คือส่งไปเรียนเรียนแลกเปลี่ยนแล้วก็กลับมาก็มาเรียนมสี่ปีหนึ่งแล้วก็สอบ จี อี ดี เข้าคณิตศาสตร์ประกันภัยเลยจำได้ว่าเอ่อทางมหาลัยเขาบอกว่ากลับไปเรียนที่มห้าที่โรงเรียนก่อนดีไหมยังเด็กไปหน่อยนะเขาบอกว่าเขาไม่อยากเรียนสังคมภาษาไทยอืมเขาไม่อยากเรียนเขาอยากเรียนเลขผมอยากเรียนเลขอ่ะโอเคตอนนี้จบแล้วก็สบายใจไปคนหนึ่ง
ครับ
อ่ะคนกลางก็ก็ก็หาตัวเองว่าทำอะไรจนกระทั่งรู้ว่าเขาเขาชอบเรียนเขาชอบเล่นดนตรี ผมซื้อกีตาร์กีตาร์อูคูเลเล่มา ตัวเองก็เล่นไม่ค่อยได้เออเออลูกบอกว่าลูกอยากเล่นลองเล่นไปเล่นมา เล่นกีตาร์คลาสสิก เล่นไวโอลิน เล่นเปียโน เออคือ อะไรเพราะว่ามันเปิดปุ๊บมันจะรู้ว่า แล้วลูกก็จะรู้เองว่าเขาอยากเป็นอะไร
ครับ
เออพอถึงเวลาปุ๊บเขาบางทีเด็กคนนั้นนะถูกสร้างว่าให้มาเป็นสิ่งนั้นนะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เรายังหาเขาไม่เจอ
อืม
บางทีเขาอาจจะไม่ใช่นักวิชาการ เขาอาจจะไม่ใช่นักกีฬา ไม่ใช่นักฟุตบอลเขาอาจไม่ใช่นักดนตรี เขาอาจจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งตอนนี้เราต้องหาเขาให้เจอค่อยๆหา
อืม
ค่อยๆหา อย่าบางทีแบบว่าใส่อะไรเข้าไปเยอะเนี่ยเด็กเด็กคิดอะไรไม่ออก
แล้วบางทีเขาเกลียดสิ่งนั้นไปเลยนะอืม
ใช่ครับถึงเวลาแบบว่าวิทยาศาสตร์เนี้ยโอ้โหใส่เข้าไปเต็มเลยลูกฉันจะเป็นหมอแล้วเนี่ยถึงเวลาเขาเกลียดวิทยาศาสตร์แล้ว
อืม อา
คือฉันไม่เอาเลยก็มีนะ
ครับ
ครับเพราะนั้นพอประมาณถ้าเขาชอบค่อยๆใส่หรือว่าถ้าอยากให้เรียนจริงๆก็ลองคุยกับเขาดูก่อนว่าโอเคเขาเขาเป็นยังไงบ้างเขาชอบไหมเอออย่าบังคับเลยฮะ
ครับ อ้อ
จังหวะขึ้นอยู่กับเวลาว่าเราอยากให้เขาเป็นยังไง แต่เริ่มต้นเล็กๆเนี่ยอย่างแรกเลยต้องมีความสุขมีความสุขทั้งที่บ้าน
ครับ
มีความสุขทั้งที่การไปโรงเรียน และตอนนี้ก็ต้องมีความสุขตอนที่อยู่ที่บ้านและเรียนหนังสือด้วย บอกลูกเสมอค่ะ เวลาที่ลูกแบบเจอเหตุการณ์แบบนี้สิ่งที่เราบอกว่าแม่เชื่อว่าลูกเป็นอัจฉริยะ
อืม
เพียงแต่ว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งเท่านั้นเองคุณครูไม่เห็นก็ไม่เป็นไรแต่แม่เชื่อว่าลูกเป็นอัจฉริยะ
ครับ นี่
มีศิลปะ ต้องเรียกว่าเป็นศิลปะของการเลี้ยงลูก
อืม
เพราะเขาเลี้ยงลูกไม่ใช่เลี้ยงตุ๊กตา
อื
คือเข้าใจไหมว่าเด็กไม่ใช่ตุ๊กตานะคะ
ม
ที่เราจะแต่งแล้วเขาจะต้องเป็นอย่างนั้น เด็กเป็นมนุษย์คนหนึ่งแล้วก็มีชีวิตนะคะ ถามว่าที่ผ่านมาเลี้ยงลูกอะ เป็นสุขกับเขาไหมคะ เป็นสุข มีความสุขทุกครั้ง ใช่นะคะ สุขก็คือทุกข์น้อย จัดความปลอดภัย สร้างความปลอดภัยให้กับลูก มั่นใจทั้งความปลอดภัยทางกายและทางใจ
อา
เห็นไหมคะว่าทั้งสองท่านดูแลลูกให้ให้มีความมั่นใจว่าลูกมีความ safe and secure จริงๆ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ อันที่สองเขาสร้างความผูกพันกัน ความผูกพันความห่วงใยของแม่ ความห่วงใยของพ่อ แล้วก็เข้าใจความห่วงใยของกันและกัน อันที่สามเขาเคารพขอบเขตของความเป็นมนุษย์ของกันและกัน เข้าใจว่าลูกก็เป็นอย่างนี้ พ่อแม่ก็เป็นอย่างนี้ เราไม่ล้ำเส้น เราพูดภาษาของวัยรุ่นว่าเราจะไม่ล้ำเส้น และเคารพ ตัวตนของเขา อันที่สี่ก็คือเราคิดว่าเดี๋ยวนี้เราสร้างวินัยกันเยอะ แต่ข้อสำคัญเราต้องส่งเสริมวินัยเชิงบวกค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการลงโทษเนี่ยเป็นการบังคับที่ทำให้เขาเปลี่ยนพฤติกรรม แต่พฤติกรรมเหล่านั้นไม่เปลี่ยนหรอกค่ะ แต่เราจะทำยังไงวินัยเชิงบวก และวินัยเชิงบวกเนี่ยยากตั้งแต่คนแรก เพราะเราอาจจะถูกฝึกมาน้อย เพราะงั้นเราฝึกไปพร้อมกับลูก และสุดท้ายก็คือการให้ความภาคภูมิใจ ทั้งสองคนมีมากค่ะ ที่เมื่อกี้พ่อโจ้บอกว่าให้ขนมให้อะไรให้รางวัล ควรจะได้ใช้มือถืออย่างไรโอ้โหไม่ว่ามือถือหรืออินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นงานของศูนย์วิจัยที่เราที่เราพยายาม พยายามจะจะจะอยู่ใน ในในเรื่องของสุขภาพด้วยรวมถึงอย่างนี้ค่ะเรื่องของไอทีเนี่ยประกาศในสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ
อืม
มาสองครั้งแล้วว่าเออเราจะต้องทำไงเพื่อปกป้องและคุ้มครองเด็กจริงๆแล้วเด็กที่อายุน้อยกว่าสองปีอ่ะอย่าให้จับถูกมือถือเลย
อ๋อ
อย่าให้จับถูกค่ะนะคะ ถ้าจับถูกนะมันจะควบคุมคือคุณปล่อยให้มือถือของคุณให้เด็กจับได้น่ะจบเลยนะ จบเลยเพราะคุณยังไม่สามารถคานกับเขาได้คือยังไม่สามารถควบคุมเด็กได้เด็กต่ำกว่าสองขวบเนี่ยเลี้ยงง่าย โดยไม่ต้องผ่านโทรทัศน์กับมือถือนะเลี้ยงได้ไหม
ครับ
ได้แต่ถ้าเกิดคุณฝากมือถือเลี้ยงลูกคือหมายถึงว่าอ่ะเลิกแล้วให้ใช่ไหมหยิบมือถือให้แล้วเขาก็เงียบก็คือคุณกำลังใช้มือถือเลี้ยงลูกคุณ
ครับ
และจริงๆมือถือมีชีวิตนะคะ ไม่มี และมันจะจบไม่ใช่แค่นี้ค่ะคุณจะเอาลูกไม่อยู่หลังจากสองขวบไป
ครับ
นะคะอันนี้สองถึงห้า ใช้หากจำเป็นต้องใช้ออนไลน์ช่วงนี้เขาใช้ได้ค่ะบางคนจะบอกว่าไม่ใช้เดี๋ยวลูกฉันจะใช้ ไม่ได้ช้าค่ะเจนนี้เป็นเจนไอทีจริงๆ
อืม
ต่อให้ยังไงเนี่ยโลกมันเปลี่ยนแปลงให้รับไว้แล้วเขาต้องเป็นอยู่แล้วนะคะ สองถึงห้าปีวันหนึ่งเหมือนโทรทัศน์ค่ะไม่ให้เกินหนึ่งชั่วโมง และผู้ใหญ่ต้องอยู่ด้วยและผู้ใหญ่หรือผู้ดูแลนะคะต้องอยู่ด้วยอยู่ไม่ใช่ผู้ใหญ่นั่งเล่นมือถือไปแล้วก็ปล่อยไปนะคะ อยู่กับเขาว่าเขาทำอะไรดิฉันจะเห็นค่ะเออมือถือเลี้ยงผู้ใหญ่อันหนึ่งและมือถือเลี้ยงลูกอันหนึ่งในร้านอาหารซึ่งดิฉันก็ไม่เข้าใจว่าลูกดิฉันจะได้ใช้เวลากับครอบครัวและลูกดิฉันก็ไปถูกมือถือมือถือไม่ใช่พี่เลี้ยงนะคะฝากคุณพ่อคุณแม่ส่วน เด็กที่มากกว่าห้าปี
ครับ
มากกว่าห้าปีและต้องใช้ในระบบอย่างไรก็ตามดิฉันยังยืนยันว่าพ่อแม่ยังต้องอยู่กับเขาเด็กมากกว่าสิบห้าปีอาจจะปล่อยได้บ้างแต่ต้องรู้ว่าเขาเข้าระบบอินเทอร์เน็ตเพื่อทำอะไรตอนนี้ประเทศไทยนะคะมีกฎหมายที่จะคุ้มครองเด็กในระบบออนไลน์อยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นกระทรวงดิจิทัลและก็กระทรวงพัฒนาสังคมดูแลอีกทั้งเรายังมีเครือข่ายเฝ้าระวังเรื่องระบบออนไลน์และนอกจากนี้รัฐบาลยังทำงานร่วมกับบริษัทเอกชนในเรื่องของการสื่อสารเนี่ยในการควบคุมป้องกันเอ่อเขาเรียกอะไรอะภัยเด็กร้ายเพื่อไม่ให้เด็กเข้าโดยง่ายแต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็ยังมีข้อจำกัดอยู่
ครับ
หลายๆคนยังมองว่าเรื่องนี้ถ้าไม่เข้าเขาจะช้าไม่ถูกพัฒนาไม่ช้าหรอกไม่มีอะไรช้าถ้าพ่อแม่เป็นมิตรที่ดีกับลูก
สำหรับทุกคนก็คือว่าเราคิดว่าเรื่องไหนสำคัญและเร่งด่วน
อืม
อืมสำหรับพี่พี่คิดว่าลูกสำคัญและเร่งด่วน เพราะว่าเมื่อมีแล้วพี่มีเวลาอยู่กับเขาเพียงแค่สิบกว่าปีอะค่ะ
ครับ
ดังนั้นลูกบอลบางลูกมันอาจจะต้องทิ้งไปเรื่องลูกอาจจะกลับขึ้นมา ดังนั้นสำคัญและเร่งด่วน
ครับ
แล้วก็ต้องลงทุนไม่ต้องลงทุนด้วยสตางค์นะคะ แต่ต้องลงทุนด้วยแรงใจและเวลา
อืม ลงทุนด้วยแรงใจและเวลานะครับ อาจารย์เกียงครับ
ดิฉันคิดว่าเราต้องทำความเข้าใจ
อืม
เข้าใจคนแต่ละคนว่าเขาก็เป็นอย่างนี้แหละมันเป็นเยี่ยงนี้หนอ เพราะนั้นถ้าเราเข้าใจเขามาก
ครับ
แล้วเราก็เป็นแค่ผู้สนับสนุน
อืม
ผู้ให้ความหวังดีแต่ว่าไม่ใช่เป็นผู้บังคับให้เขาไปทำอย่างนั้นให้ข้อมูลที่ดีฉันคิดว่าเขาก็เก่งดีมีสุข
ครับ
ก็ทำให้ถูกน้อยๆก็แล้วกัน
จริงแล้วถ้าจะเลี้ยงลูกให้ดีต้องมีเวลากับลูก
ครับ
ครับถ้าบอกว่าคือมันต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะโอเคคุณอาจจะบอกไม่เก่งแต่คุณมีเวลาเออมันโอเค
อืม อืม
เออผมว่า
จัดสรรเวลาให้ได้
จัดสรรเวลาให้ได้ดีกว่าครับนะครับอย่าอย่าแบบว่าไม่เลยนะเออโอเคฝากคนนั้นไปดีกว่าคนนั้นเขาเก่งไงเออไม่ได้
ได้ครับ โอเค เออ ครับ
เออลูกเราเราต้องเราต้องดูแลเองเราต้องมีเวลากับลูกอย่างน้อยต้องหาเวลาให้ได้มากที่สุดหาให้หาให้เจอครับว่าลูกชอบอะไรแล้วก็ไม่ไปบังคับเขาอย่าไปหวังว่าให้เขาเป็นแบบนั้น
ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วก็มีเวลาอยู่กับเขาด้วย
ก็ต้องลงทุนไม่ต้องลงทุนด้วยสตางค์นะคะ แต่ต้องลงทุนด้วยแรงใจและเวลา
วันนี้นี่ได้แง่คิดจากแต่ละท่านเยอะแยะมากมายทั้งแชร์ประสบการณ์นะครับจากการให้ลูกค้นหาตัวตนตัวเองนะไม่บังคับลูกให้เขามีความสุขเป็นกำลังใจให้กับเขานะครับแล้วก็หลักวิชาการต่างๆจากการที่ได้ลงพื้นที่มากว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยเรื่องของการใช้โทรศัพท์มือถือไม่เป็นพี่เลี้ยงเยอะแยะมากมายสุดท้ายนี้แต่ละท่านครับขอคำเดียวเก่งดีแล้วมีความสุขในสมการนี้เนี่ยถ้าท่านจะแนะนำคนสักคนหนึ่งสักหนึ่งคำเนี่ยมันควรจะเป็นอะไรครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนในครอบครัวคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่อยู่ในบ้านเนี่ยอยากให้ลูกหลานของตัวเองเก่งดีและมีความสุขขอสักหนึ่งคำใครพร้อมแล้วเริ่มก่อนได้เลยครับเลยครับ
ก็ทำให้ถูกน้อยๆก็แล้วกัน
ถูกน้อยๆนะครับผมได้ครับถูกน้อยๆท่านท่านหนึ่งนะครับ
ครับหาลูกหาหาให้หาให้เจอครับว่าลูกชอบอะไรแล้วก็ไม่ไปบังคับเขาอย่าไปหวังว่าให้เขาเป็นแบบนั้น
อื ม ครับ
นะครับแล้วก็มีเวลาอยู่กับเขาด้วย
อืม
ค่ะก็ขอให้เชื่อมั่นในตัวเขานะคะ พูดคุยกับเขาเยอะๆ และที่สำคัญค่ะ เรามีเวลาอยู่กับเขาไม่เยอะ ดังนั้นใช้เวลาของเราอยู่กับเขาให้ได้มากที่สุดในเวลาที่เขายังอยากอยู่กับเรา
ครับนี่ก็จะเป็นปัจจัยสำคัญในสมการที่ทำให้ลูกของท่านเนี่ยนะครับเก่งดีและมีความสุขแต่ว่าอย่างที่เราแชร์กันคือแต่ละบ้านเนี่ยมันก็มีความแตกต่างปัจจัยต่างๆที่มันแตกต่างออกไปดังนั้นก็ลองปรับสมการนี้ให้มันเหมาะกับท่านนะครับแล้วก็หวังว่าลูกของท่านจะเก่งดีและมีความสุขนะครับแต่แล้วก็จริงๆอย่างที่ทุกท่านย้ำอ่ะมันอาจจะเป็นอะไรที่โห extreme มากเลยอ่ะหวังกับเขามากเกินไปหรือเปล่าแต่สุดท้ายแล้วอาจจะต้องถอยลงมาอย่าไปหวังมากแต่ว่ากลับมาเข้าใจเขาช่วยเขาค้นหาตัวตนเป็นกำลังใจให้กับเขานะครับแล้วก็พยายามที่จะชื่นชมให้เขานั้นมีความมั่นใจในตัวเองนั่นเองวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสามท่านแต่ว่าก่อนจากกันไปเนี่ยขอฝากไว้ก็คือว่าเดล คาร์เนกีมีคำพูดหนึ่งนะครับบอกว่า People rarely succeed unless they are have fun in what they're doing คือคนจะไม่ประสบความสำเร็จเลย ถ้าคนไม่มีความสุขไม่สนุกกับสิ่งที่ทำเช่นเดียวกันกับตัวท่าน แล้วก็การเลี้ยงลูกของท่านในยุคโควิด สิบเก้า นี้นะครับแต่ว่าใครเนี่ยสนใจในศาสตร์เรื่องนี้ก็สามารถที่จะหาหนังสือมาอ่านได้ How to Win Friends and Influence People คือเพื่อนเนี่ยไม่ใช่แค่เพื่อนหรือว่าคนในที่ทำงานนะ จริงในหนังสือเล่มนี้เนี่ยยังคงพูดถึงเรื่องราวของความสัมพันธ์ในบ้านด้วย ไม่ว่าจะเป็นกับภรรยาหรือว่าลูกๆว่าเราจะสามารถจูงใจเขาได้อย่างไร แล้วเกิดว่าใครสนใจเรื่องราวของศาสตร์ของ Dale Carnegie มากขึ้น มาคุยกันได้นะครับ อย่างแรกเลยเข้าไปกดไลค์กดแชร์ที่ Facebook Fanpage ของเรา Dale Carnegie Thailand